สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้แอดจะมาบอกรายละเอียดการสมัครงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลานะครับ ก็ก่อนอื่นก็ช่วยกด Subscribe ในช่อง YouTube ของบอกเล่าแจ้งข่าวด้วยนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัครนะครับ 1. ผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการ 3 อัตรานะครับ ก็วุฒิ ปวช ขึ้นไปนะครับ เกี่ยวกับวิชาคอมพิวเตอร์อย่างน้อย 6 หน่วยกิต หรือได้รับการอบรมด้านคอมพิวเตอร์อย่างน้อย 12 ชั่วโมงนะครับ ค่าตอบแทนนะครับสำหรับวุฒิ ปวช เดือนละ 9,400 บาท วุฒิ ปวท นะครับ เดือนละ 10,840 บาท แล้วก็วุฒิ ปวส เงินเดือน 11,500 บาทนะครับสำหรับตำแหน่งที่ 2 นะครับ ผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการนะครับ 1 อัตรา วุฒิ ปวช ขึ้นไปทางการบัญชี การขายครับ การตลาด การพาณิชย์ การจัดการประชาสัมพันธ์ การธนาคาร บริหารธุรกิจ และอื่นๆที่เกี่ยวข้องครับสำหรับเงินเดือนค่าตอบแทนก็เหมือนกับเมื่อกี้นะครับ ปวช เงินเดือน 9,400 บาท ปวท 10,840 บาท และก็ ปวส เงินเดือน 11,500 บาทนะครับ ครับก็ตำแหน่งที่ 3 นะครับนายช่างเขียนแบบ 1 อัตรานะครับ วุฒิ ปวช ขึ้นไป ทางวิศวกรรมโยธา สถาปัตยกรรม ช่างก่อสร้าง ช่างเขียนแบบการจัดการก่อสร้างและอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็เงินเดือนเหมือนกับตำแหน่งเมื่อกี้นะครับ ต่อไปผู้ช่วยเจ้าพนักงานพัสดุ 2 อัตรานะครับ ก็วุฒิทางการบัญชี การตลาด เศรษฐศาสตร์ การจัดการ การธนาคาร บริหารธุรกิจ วิศวกรรมโยธา ช่างโยธาเขียนแบบเครื่องกลและอื่นๆที่เกี่ยวข้องครับสำหรับพนักงานขับรถยนต์นะครับ ก็ 1 อัตรา ไม่จำกัดวุฒินะครับ มีความรู้ความสามารถในการ แล้วก็มีความชำนาญในหน้าที่ มีทักษะการขับรถมาแล้วอย่างน้อย 5 ปี มีใบขับขี่มาแล้ว 5 ปีนะครับ ก็อันนี้จะวัดที่ความสามารถนะครับ เงินเดือน 9,400 บาทนะครับ เจ้า พนักงานขับรถจักรกลขนาดกลางนะครับ 1 อัตรา มีความรู้ความสามารถนะครับ มีทักษะในการขับเครื่องจักรกลขนาดกลางมาแล้วอย่างน้อย 5 ปี มีใบขับขี่มาแล้ว 5 ปีนะครับ ก็ค่าตอบแทน เดือนละ 15,000 บาทนะครับ ต่อไปคนงานทั่วไปนะครับ 3 อัตรา ไม่จำกัดวุฒิการศึกษานะครับ มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานและมีร่างกายแข็งแรง เงินเดือน 9,000 บาทนะครับ ลิงก์ใบสมัครงานอยู่ในช่องคอมเมนต์แล้วนะครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดใบสมัครกรอกข้อมูล เตรียมหลักฐานให้พร้อม เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคม ถึง 11 มิถุนายนนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจก็สมัครได้นะครับ แล้วก็อย่าลืม กดแชร์นะครับ ให้ทุกคนได้รู้นะครับ ขอบคุณครับ